สวัสดีครับอยู่กับณพัฒน์โปรโมชั่นแรงมิตซูนะครับวันนี้นะครับอยู่กับ Mitsubishi Xpander นะครับเป็นรุ่น HEV นะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับอัปเกรดนะครับในส่วนของตัวกระจังหน้าล้อแม็กนะครับได้ทำการอัปเกรดนะครับในส่วนของตัวรถนะครับค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับในส่วนของตัวรถ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบคันนะครับได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรกันบ้างนะครับในรุ่น Xpander HEV นะครับราคาตัวรถนะครับราคาอยู่ที่ 939,000 บาทนะครับสีขาวหลังคาดำนะครับเพิ่ม 15,000 บาทนะครับสีอื่นก็ไม่ต้องเพิ่มนะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับแรงม้าอยู่ที่ 95 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 134 นิวตันเมตรนะครับในส่วนของระบบขับเคลื่อนของมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ116 แรงม้านะครับแรงบิดนะครับอยู่ที่ 255 นิวตันเมตรนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับทำงานร่วมกันนะครับทำให้รีดแรงม้าและ torque ได้เยอะเลยนะครับแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับรับประกันยาวนานถึง 10 ปีเลยนะครับก็ใช้กันยาวๆไปเลยนะครับในส่วนของการรับประกันตัวรถนะครับ5 ปีหรือ 100,000 กิโลนะครับระยะใดถึงก่อนนะครับนับระยะนั้นนะครับเป็นหลักเลยนะครับก่อนจะพาไปชมรอบคันของตัวรถนะครับฝากท่านผู้ชมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับเดี๋ยวเราไปชมรอบคันของตัวรถกันครับ เนี่ยด้านหน้าตัวรถนะครับของตัว Xpander HEV นะครับได้ทำการอัปเกรดในส่วนของตัวบนฝากระโปรงก่อนเลยนะครับก็รุ่นก่อนนะครับจะไม่มีในส่วนของการติดตั้งในส่วนของตัวหนังสืออะคริลิกนะครับเพิ่มเติมนะครับก็ถ้าลูกค้าอยากได้รุ่นก่อนอ่ะก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้แต่ตัวเนี้ยติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วตัวกระจังหน้าเนี่ยได้ดีไซน์ใหม่นะครับดีไซน์แบบสปอร์ตเลยนะครับเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับพร้อมสัญลักษณ์ HEV นะครับโลโก้ นะครับมิตซูเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวตะแกรงนะครับที่ดักในส่วนของอากาศนะครับก็ทำให้ ระบายในส่วนของ ความร้อนนะครับในห้องเครื่องได้ดีเลยนะครับแล้วก็ตรงขอบตรงนี้ จะเป็นสีดำเงาไฟหน้านะครับเป็น2 step แบบนี้นะครับด้านบนนะครับเป็นไฟ daytime วิ่งเวลากลางวันด้วยนะครับพร้อมไฟเลี้ยวนะครับใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ มีความเห็นเด่นชัดแน่นอนแล้วก็ในส่วนของความสปอร์ตของตัวรถนะครับก็เขาเรียกว่าเข้าดีไซน์มาเข้ากับรูปแบบตัวรถเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้าด้านล่างนะครับเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ LED นั่นเองนะครับก็ จัดมาโครมหล่อๆแบบนี้นะครับด้านล่างนะครับก็จะมีเป็นไฟ LED มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกแบบ LED นั่นเองนะครับชุดกันชนด้านหน้านะครับที่เป็น MY26 นะที่เห็นเลยนะครับ จะเป็นสเกิร์ตนะครับ แต่ว่าเป็นสเกิร์ตที่เข้ารูปนะครับกับตัวชิ้นงานเลยนะครับ ใครซื้อ MY26 นะครับรุ่นนี้นะครับคุ้มมากๆนะครับ นี่ด้านข้างนะครับให้ดูเลยนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นตัวสเกิร์ตด้านข้างนะครับที่เข้ารูปแบบนี้เลยนะครับเท่ๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับรอบคันเลย นี่ ด้านท้ายด้วยนะครับ จะไม่เหมือนรุ่นก่อนหน้านี้นะครับนี่ ซื้อไปไม่ต้องไปติดตั้งสเกิร์ตรอบคันเพิ่มเติมเลยนะครับตัวชุดแต่ง ครับแต่งจากโรงงานมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับใน MY26 นะครับ ในส่วนของตัวด้านข้างตัวรถล้อแม็กเนี่ยจะเป็นล้อแม็ก17 นิ้วนะครับ ลายล้อแม็กเนี่ยเป็นลายใหม่เลยนะครับเป็นสีดำเป็นดำเงานะครับตัดกับสีบรอนซ์เงินแบบนี้ นะครับ เป็น5รูนะครับ แล้วก็เป็นดิสเบรก4ล้อด้วยนะครับพร้อมครีบระบายความร้อนนะครับทำให้ระบบเบรกนะครับดีมากยิ่งขึ้นเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวยางให้เป็น Bridgestone นะครับสเปคยางนะครับที่ให้มากับตัวรถนะครับเป็น 20555 R17 นะครับ เป็นยางเน้นในส่วนของวิ่ง on-road นะครับกระจกมองข้างนะครับเป็นดำเงาแบบนี้นะครับมีไฟเลี้ยวในตัวปรับและพับแบบไฟฟ้าด้วยนะครับ ในส่วนของตัวเนี้ยที่บอกว่ามีระบบความปลอดภัยเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว Blind Spot นะครับเตือนจุดอับด้านข้างนะครับรุ่นก่อนจะไม่มีนะครับ หลังคาดำ นะครับ อันนี้ไม่ใช่สติกเกอร์นะครับ เป็นสีเลยนะครับทำสีมาเป็นจากโรงงานเลยนะครับมีความคงทนนะครับแล้วก็ใช้งานได้นานๆเลยนะครับผมขอบคิ้วตรงนี้เป็นโครเมียม ครับมือจับนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับกุญแจแบบ keyless นะครับ ก็สามารถระบบเป็นระบบสัมผัสแบบนี้ นะครับสามารถเปิดประตูได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับไฟท้ายนะครับเป็น Full LED แบบนี้เลยนะครับไฟเลี้ยวก็จะอยู่ในโครมเลยนะครับพร้อมกับไฟถอยนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นดีไซน์ใหม่นะครับ ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มนะครับก็เขาเรียกว่าให้กับตัวรถมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่งจัดทรงมาหล่อๆแบบนี้นะครับจากโรงงานเลยนะครับโลโก้ Xpander แต่ตัวนี้รู้สึกมันเป็น smoke ด้วยนะครับตัวโคมไฟเนี่ยเป็น smoke ด้วยออก เป็นดำๆนิดๆนะครับแล้วก็ มีกล้องถอยหลังมานะครับบน ฝาท้ายนะครับก็ จะเป็นสีดำแบบนี้เลยเหมือนเป็นเขาเรียกว่าทำสีตั้งแต่หลังคามาจนถึงด้านท้ายเลยนะครับก็มีไฟเบรกนะครับเป็นแบบ LED แล้วก็เสาอากาศนะครับ เป็น shark fin ด้วยนะครับ แล้วก็ภายใน ตรงนี้ฝาท้ายเป็น manual อยู่นะครับแต่สามารถอัปเกรดเป็นแบบฝาท้ายแบบไฟฟ้าได้นะครับ เบาะปรับพับแบบนี้เลย นะครับราบเรียบแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูภายในครับ เรามาอยู่ภายในตัวรถนะครับของตัว Xpander HEV นะครับภายในดูตรงคอนโซลนะครับ จะมีความกว้างนะครับแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของถุงลมนิรภัยนะครับเราให้มาทั้งหมด6ลูกเลยนะครับรุ่นก่อนจะมีแค่3ลูก นะครับ ตัวนี้ก็เพิ่มเป็น6ลูกแล้วนะครับส่วนตรงคอนโซลนะครับที่เห็นเลยนะครับก็จะเป็นแบบ soft touch นะ สัมผัสนะครับก็เป็นหนังนะครับเดินด้ายแบบสีน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้นะครับตรงคอนโซลตรงนี้แถบตรงนี้จะเป็นลายไม้นะครับ ก็เพิ่มความหรูหรานะครับให้กับตัวรถนะครับหน้าจอเป็นหน้าจอ10 นิ้วนะครับ รองรับในส่วนของ Android Auto Apple CarPlay แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอเนี่ยอัปเกรดขึ้นมาจากรุ่นก่อนเนี่ย ก็สามารถใช้เป็น wireless ไร้สายได้นะครับมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับแอร์เป็นออโต้นะครับ แล้วก็ในส่วนของเกียร์นะครับเป็นเกียร์ไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นดำเงานะครับเบรกมือไฟฟ้าครับมีมาเรียบร้อย auto brake hold มีเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานนะครับ7โหมดการขับขี่นะครับมีให้เลือกนะครับครบเลย เบาะนะครับก็ จะเป็นเบาะ หนังนะครับแบบนี้เลยนะครับเดินด้ายสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเบาะออกสีเทาๆหน่อยนะครับไม่ออกดำ นะครับ ก็ จะลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะครับในส่วนของตัวเบาะนะครับแล้วก็กุญแจ นี่ กุญแจเป็นกุญแจรีโมท2ดอกแบบนี้นะครับ จุดชาร์จนะครับมีมาเป็น2จุดนะครับเป็น2ช่อง นะครับเป็น Type C 1ช่องนะครับ USB A 1ช่องแล้วก็ในส่วนของตัวไฟ 12 โวลต์นะครับไว้เสียบในส่วนของตัวกล้องบันทึกหน้ารถนะครับ ก็มีมาให้อีก1ช่องนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเก๊ะนะครับตรงนี้ก็มีมา ตรงนี้ก็ไว้วางโทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับนี่ เป็นพวงมาลัย3ก้านหุ้มหนังนะครับเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ ฟังก์ชันของตัวรถนะครับก็จะมีในส่วนของตัว cruise control มาเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้มี cruise control มาเหมือนเดิมนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับก็ ควบคุมในส่วนของเครื่องเสียงได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว เรือนไมล์นะครับจะเป็นแบบดิจิตอลแบบนี้ ชัดๆเลยนะครับ ก็ดูง่ายนะครับ สบายตาด้วยแล้วก็ในส่วนของตัวการปรับแสงนะครับ ของเรือนไมล์นะครับ นี่ เวลาขับกลางคืนเราสามารถปรับนะครับไม่ให้แยงตาได้นะครับ แล้วก็พวงมาลัยปรับได้4ทิศทางนะครับ push start นะครับคุณ กระจกนะครับปรับพับไฟฟ้านะครับ ในส่วนของเบาะนะครับเบาะนั่งนะครับดันขึ้นดันลงนะครับดันเบาะ ก็สามารถนี่ ตรงนี้ก็ปรับเอนหลังนะครับ ตรงนี้ปรับขึ้นปรับลงนะครับของเบาะ ประมาณนี้นะครับ แถว 2 นะครับ นี่รถเพิ่งมาลงนะครับ ก็เตรียมส่งมอบแล้วนะครับ แถว 2 มีช่องชาร์จมาให้นะครับ 2 ช่อง USB A แล้วก็ Type C นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ แอร์แถว 2 นะครับนี่ ก็จะเป็นปุ่มนะครับ เพิ่มลมนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ จากการมาชมรอบคันนะครับของตัวรถ Xpander HEV นะครับ เป็น model year ปี 2026 นะครับ ที่มีการ อัปเกรดนะครับ ในส่วนของตัว ชุดแต่งรอบคันใหม่นะครับล้อแม็กใหม่นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจังหน้าใหม่นะครับ ในส่วนของการดีไซน์ของตัวรถที่มีความปลอดภัยเข้ามาเพิ่มในส่วนของ blind spot มาด้วยนะครับ ระบบความปลอดภัยพื้นฐานนะครับ ระบบเบรก ABS ป้องกันล้อล็อก ระบบ EBD นะครับกระจายแรงเบรกนะครับ ระบบ BA เสริมแรงเบรกนะครับ ระบบ traction control นะครับมีมาให้เรียบร้อยอยู่แล้ว แล้วก็ระบบ AYC นะครับ Active Yaw Control นะครับมีมาเรียบร้อยเลยนะครับ ก็เรียกว่าความปลอดภัยนะครับขณะเข้าโค้งนั่นเองนะครับทำให้ลูกค้ามั่นใจนะครับในการขับขี่ได้แน่นอนนะครับส่วนของโปรโมชั่นนะครับของตัว Xpander HEV นะครับให้เป็นดอกเบี้ย 0%นะครับนาน 48 งวดนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับเป็นลูกค้าเก่านะครับของมิตซูนะครับก็สามารถใช้สิทธิ์นะครับได้ส่วนลดเพิ่ม 10,000 บาทนะครับหรือว่าจะเป็นลูกค้าที่รับราชการรับวิสาหกิจนะครับหรือว่าครูเอกชนนะครับ วิศวกรนะครับหรือว่าในส่วนของพนักงานโรงงานนะครับที่อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของเกษตรกรนะครับที่มีเล่มเขียวนะครับก็ได้ส่วนลดเพิ่มสูงสุดนะครับ 15,000 บาทนะครับสองสิทธิ์นี้นะครับทั้งลูกค้าเก่ากับลูกค้า กลุ่มพิเศษนะครับเอามารวมกันได้นะครับได้สิทธิ์เพิ่มเติมนะครับส่วนลด 25,000 บาทเลยนะครับ ก็สิทธิ์นี้นะครับก็ใช้ในปีนี้นะครับ เพราะว่าปีหน้าอย่ามาอัปเดตให้ทีนึงว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหม แต่ว่าสิทธิ์ของลูกค้าเก่าเนี่ยได้แน่ๆ 10,000 บาทนะครับ ก็จากการมาชมนะครับรอบคันของตัว Xpander HEV นะครับถ้าลูกค้าท่านใดชอบแบบนี้นะครับรถไฮบริดนะครับเป็น HEV นะครับเครื่องยนต์ 1.6 ลิตรนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ มีความประหยัดนะครับ แล้วก็ขับขี่สบายรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ ที่มีความคุ้มค่านะครับ ก็สามารถนะติดต่อสอบถามได้เลยครับที่เบอร์ 0625369554 นะครับ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้โดยตรงนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพาไปชมรถรุ่นไหนนะครับของ Xpander อีกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ